สวัสดีเพื่อนๆชาว Yaris ATIV ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง รูปภาพนี้เลยครับ แต่ไม่ได้พูดถึงแม็กนะครับ ไม่ได้พูดถึงล้อรถ ไม่ได้พูดถึงชุดแต่งนะครับ แต่พูดถึงเรื่องเบรกเสียงดังนะครับ หลายๆคนอาจจะเจอ signature ของพี่โตแล้วนะครับ ก็คือเรื่องปัญหาเบรกดังนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านน่ะ ดังเบรกตรงเบรกไหนนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ แต่ของผมเนี่ยดังที่ ด้านหน้านะครับ ได้ยินชัดเจนทุกคนอาจจะแบบลั่นดังไปถึง2ซอย8ซอยเลยนะครับ เพราะมันดังมากๆนะครับ ดังขนาดไหนก็คือทุกคนที่ไม่เคยใช้ยาริสหรือว่าไม่เคยใช้โตโยต้ามาก่อน ก็จะตกใจเลยครับว่าเบรกทำไมมันอยู่ดีมันดังเลยได้ขนาดนั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ไปหาข้อมูลนะตามกระทู้หรือโพสต์ถามต่างๆนะบอก มันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็น signature ของโตโยต้าเลย ที่มันดังแบบเนี้ยนะครับ มันดังตั้งแต่สมัยไหนแล้ว นะบางคนบอกทำใจเถอะนะ เดี๋ยวมันก็ดังบ้าง เดี๋ยวก็ดังไม่ดังบ้าง เดี๋ยวมันก็หายไปเอง นะครับสำหรับคนใช้รถเนี่ย อย่างพวกเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นมือใหม่หรือว่าไม่ต้องถือมือใหม่ก็ได้ มือเก่าก็ได้ อะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยผมว่ามันไม่ปกตินะครับ ถูกไหม มันไม่ปกติ นะครับ พอมันไม่ปกติเนี่ย ผมก็เก็บข้อมูลก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะเอารถไปเข้าศูนย์เนี่ย ไปหาช่างเนี่ย เราก็ต้องมีข้อมูลเพียงพอนะครับ ที่จะไปคุยกับช่างนะครับ ว่ารถเรามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าให้ช่างเลยเนี่ย ช่างที่ศูนย์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นช่างที่ศูนย์เลยเนี่ย เขาเพิ่งเห็นอาการรถเขาเพิ่ง ขับนะครับ เพิ่งเหยียบเบรกเนี่ย เขาบอกไม่ได้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ เราเนี่ยต้องเป็นคนเก็บข้อมูล ทุกๆวันนะครับ 2-3 วัน 5 วัน 10 วันเนี่ย เก็บข้อมูลก่อนนะครับ ว่ารถมันดังยังไง ดังแบบไหน ดังตอนไหน ดังข้างไหน ดังแบบไหน ดังตอนอาการยังไงนะครับ ผมนี่เก็บข้อมูลไว้หมดเลยนะครับ ถ่ายเป็นคลิปเลยนะครับ ก็ให้อีกคนนึงขับ อีกคนนึงถ่ายนะครับ อีกวันนึงมาก็สังเกตว่ามันดังตั้งแต่แรกเลยไหม มันดังข้างไหน มันดัง ขนาดไหนอะไรเงี้ย เก็บข้อมูลนะครับ ผมถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เป็นข้อมูลจดไว้เยอะมาก แล้วก็ พอจะแน่นระดับหนึ่งแล้วก็ ไปหาช่างที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราไม่มีข้อมูลเลยเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณต้องไปจอดไว้ที่ศูนย์แน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องทดสอบ ถูกไหม ผมพูดถูกไหมใช่มันต้องทดสอบไง ไม่งั้นนะเขาจะรู้ได้ไงว่ามันอาการมันเป็นยังไงนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ดังเหมือนกันทั่วประเทศนะครับสาเหตุมันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากสาเหตุเดียวกันทั้งประเทศก็ได้ คุณก็ต้องมีข้อมูลให้เขาก่อนไม่งั้นคุณรถคุณก็ถูกจอดแน่ๆ พอไปถึงช่างที่ศูนย์เนี่ย ช่างที่ศูนย์น่ะเหมือนเขาก็เหมือนกับรู้อยู่แล้ว มาอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยสาเหตุนี้อีกแล้วนะ แต่ รถของผมเนี่ยมันเป็นรถแรกนะรถแรกๆของศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คันของผมเนี่ยน่าจะเป็นคันแรกของศูนย์เลยที่เจอการเบรกดังของ Yaris ATIV นะครับตัวใหม่เนี่ย เขาอาจจะมีข้อมูลจากศูนย์อื่นมาแล้วแหละแต่เขายังไม่เคยเจอของจริงๆนะครับ พอรถไปถึงศูนย์ปุ๊บนายช่างใหญ่มาเองเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นนายช่างที่ มีความรู้นะครับพอสมควรนะครับเพราะว่าคุยกับผมให้ข้อมูลเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็ให้ไลน์ด้วย นะครับให้ไลน์ด้วย พอเขาเอารถไปตรวจประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับผมก็ส่งคลิปข้อมูลไปให้หมดเลยแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ เขาก็ ทำใบเคลมเลย นะครับ เนี่ยถ้าเรามีข้อมูลที่เขาเร็วอ่ะมันก็จบเร็ว นะครับถ้าเรามีข้อมูลที่เขาน้อยเนี่ยเขาก็ต้องทดสอบนาน อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ คราวนี้ใบเคลมเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกันนะว่าเคลมอะไรไปบ้างก็เป็นชุดเบรกทั้งหมดแหละมีประมาณ3ชิ้น นะครับมีดัมมีจานอะไรพวกนี้ครับ ก็นัดนะครับ ก็ เดี๋ยวนัดอีกทีนึงนะครับว่าให้มาเคลมเมื่อไหร่ ก็รอประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้งชุดเคลมก็มา ผมก็ว่างพอดีก็เข้าไปเคลม นะครับ พอไปเคลมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะครับก็ได้ชุดใหม่มา เหมือนช่างเขาก็รู้แหละว่าปัญหาเกิดจากตรงไหนเขาก็ดูดูดูจับจับนะครับ ก็พักใหญ่เหมือนกันที่จริงเปลี่ยนมันไม่น่านานหรอกนะครับแต่คงมีเทคนิคอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้มันไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็ ช่างเขาก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าเกิดจากอะไรนู่นนี่นั่นก็ จำได้ไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆแล้วก็เป็นเทคนิคด้านช่างนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจาก part ชิ้นส่วน นะ part ชิ้นส่วนของชุดตรงเนี้ยของเขานะครับ เพราะว่าโตโยต้ารู้สึกว่าจะเป็นกันเยอะนะครับตรงชุดตรงเนี้ย พอเปลี่ยนเสร็จ ก็ ต้องรออีกวันหนึ่งนะตอนเช้านะเพราะว่ามันจะดังตอนเช้าถูกไหมตอน ไม่ใช่ดังตอนเช้าหรอกดังตอนที่อากาศมันเย็นๆตอนที่รถมันไม่ได้ขับมานานอ่ะแบบ ล้อเบรกเย็นๆเลยประมาณเนี้ย เบรกครั้งแรกก็จะดังเอี๊ยดเลยนะครับ ไม่ดังหาย หายจริงนะครับหายจริงแต่เราไว้วางใจไม่ได้เพราะว่า ตอนที่เราออกรถมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยจนถึงมันดังเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะ ขับมาเกือบเดือนนะกว่าจะดัง นะครับ ผมก็ถ่ายวิดีโอทุกวันเลยนะครับ ว่ามันจะดังอีกวันเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายเนี่ย ใช้เวลาขับประมาณ2เดือนตั้งแต่วันเคลมมันดัง มันกลับมาดัง แต่มันดังนิดเดียวแบบนิดเดียวมันไม่ได้ดังลั่น นะครับ มันดังแค่นิดเดียวคราวนี้มันดังแค่นิดเดียวผมก็เลยเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเพราะมันดังแค่อิดอิดอะไรนิดเดียวนะ พอมันอาจจะเกิดอาการที่มันยังไม่ลงตัวหรือเปล่ามันไม่เข้าที่หรือเปล่า นะครับ พออีกประมาณ ขับไปอีกประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์มั้ง มันก็หายไป นะครับ พออีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์คราวนี้มาหายหายแต่ดังน้อยกว่าเดิมดังแบบ ต้องทุกอย่างต้องเงียบจริงๆไม่เปิดเพลงฟังอ่ะมันถึงจะได้ยินนะครับ พอขับไปอีกสักประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์มันก็หายไปเลย จนตั้งแต่วันนี้นะครับมันก็หายไปแล้วครับเสียงเบรกดัง นะครับ สรุปค่าใช้จ่ายครับไม่มีนะครับเคลมนะครับเพราะมันอยู่ในประกันนะครับ นี่ก็คือประสบการณ์เรื่องตัวเบรกดังนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เจอแล้ว หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วรถใหม่ๆอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่า โตโยต้าเนี่ยผมว่ามีข้อดีตรงนี้แหละนะพอ รถเก่าๆมันมีเบรกดังเนี่ย ผมว่าเขาคงส่งเรื่อง นะเพื่อให้คนผลิต part อะไรเนี่ย ได้รู้ว่าเฮ้ยเบรกมันดังหลายคันแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเบรกยังดังอยู่หรือเปล่า ถ้าใครยังเบรกดังอยู่ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เผื่อทางโตโยต้าเขาจะมาอ่านหรือผมอาจจะส่งไปทางโตโยต้าให้ นะครับว่าบางคันยังดังอยู่เลยนะพี่ นะครับพี่ลองไปถามเขาดูหน่อยว่ามันยังดังอยู่อะไรเงี้ย นะครับแต่คนที่เบรกดังอยู่นะครับ แล้วยังไม่ทันเคลมก็ไปเคลมได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าหายนะครับหาย รู้สึกหงุดหงิดรำคาญนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกแบบอายข้างบ้าน นะตอน ข้างบ้านผมเนี่ยอยู่กันเยอะมากนะครับชาวบ้านอยู่เยอะมาก แล้วหน้าบ้านผมเนี่ยขายหมูปิ้งด้วยนะครับ ตอนเช้ามาเนี่ยเบรกดังลั่นเขานึกว่า เกิดอะไรขึ้นเปล่ามันดังอะไรขนาดนี้มันดังจริง แบบเขินเลยนะครับเราต้องมาเปิดปิดประตูบ้านอีกนะครับ โอ้ เขาคงแบบโอ้ยรถป้ายแดงเบรกดังอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเขาน่าจะแอบมีเซลล์บ้างแหละ นะครับ แต่ตอนนี้ก็หายเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่มีปัญหาอะไรขับขี่ดีทุกอย่าง โอ้ดีหมด นะครับ ปัญหามันก็มีแค่กระจุกกระจิกนิดนิดน้อยเองนะครับ ทุกอย่างมัน perfect มากๆนะครับ รถเจ้าตัว Yaris ATIV นะครับ คือรถดีหรือไม่ดีผมว่าก็ไปดูที่ยอดจองก็ได้นะ มันเยอะอะไรมากมายมโหฬารขนาดนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าของเจ้าตัว Yaris ATIV นะครับ พวงกุญแจ สติกเกอร์ Kevlar ฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับ ก็สั่งซื้อที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ